ลิเวอร์พูลเปิดเกมรุกนอกสนาม สื่อดังยืนยันหงส์แดงติดต่อทาบทามฟลอเรียน เวียร์ตซ์สตาร์เลเวอร์คูเซ่นอย่างจริงจัง งานนี้อาจมีพลิกล็อก รายงานล่าสุดจากเดวิด ออร์นสตีนนักข่าวคนดังแห่ง The Athletic เผยว่า ลิเวอร์พูลได้ติดต่อกับตัวแทนของฟลอเรียน เวียร์ตซ์เพื่อแสดงความสนใจอย่างจริงจังในการดึงตัวมาค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ เวียร์ตซ์ดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปี ถือเป็นหนึ่งในนักเตะพรสวรรค์ที่เนื้อหอมที่สุดในยุโรปตอนนี้ มีทั้งไบเยิร์นมิวนิกและแมนเชสเตอร์ซิตี้จ้องดึงตัวไปร่วมทีมเช่นกัน แม้หงส์แดงจะเฝ้าติดตามฟอร์มของเจ้าหนูรายนี้มานานแต่ประเด็นสำคัญยังอยู่ที่ว่า เวียร์ตซ์จะตัดสินใจอำลาเลเวอร์คูเซ่นหรือออกจากเยอรมนีหรือไม่ เพราะเจ้าตัวยังมีสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด โดยเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาแฟร์นันโด คาร์โรเซลของเลเวอร์คูเซ่นก็เคยออกมาบอกว่า มีแนวโน้มสูงมากที่เวียร์ตซ์จะอยู่กับทีมต่อไปในซีซั่นหน้า อย่างไรก็ตามความเคลื่อนไหวล่าสุดจากคิกเกอร์สื่อดังเมืองเบียร์เผยว่า เวียร์ตซ์ไม่ได้เข้าร่วมซ้อมกับเลเวอร์คูเซ่นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เพราะเจ้าตัวบินส่วนตัวมายังอังกฤษพร้อมครอบครัว ตอนแรกมีข่าวว่าเขามาเพื่อเจรจากับแมนซิตี้ แต่คิกเกอร์กลับระบุว่าจุดหมายปลายทางที่แท้จริงคือลิเวอร์พูล งานนี้ดีลอาจพลิก จากที่เคยเป็นข่าวกับบาเยิร์นและแมนซิตี้กลายเป็นว่าลิเวอร์พูลขยับเข้ามาแบบเงียบๆแต่มีลุ้นจริงจัง อนาคตของเวียร์ตซ์จะอยู่ที่ไหน ห้างยาจะรั้งตัวไว้ได้ไหม หรือเขาจะกลายเป็นนักเตะใหม่ในยุคของกุนซือคนใหม่ที่แอนฟิลด์ แฟนบอลรอติดตามให้ดี แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ